หัวมันมันมันขึ้นมาตลอดเลยเหรอว่าต้องพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ เราจะเป็นคนที่แบบว่า
ตอนนี้ในหัวบอกให้พูดว่าอะไร
ยาดมฟินแหง เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ อยากดมด้วยความฟินตัวนี้กดตะกร้าเลยนะครั
แล้วในหัวบอกให้ทำอะไรต่อไปพูดประโยคอะไรต่อไป
บ และตอนนี้ พรุ่งนี้เราจะบอกรายการช่วงเช้า
พูดไปแล้ว
ฉันเป็นคนย้ำคิดอย่างนั้นนะเธอ
แพ้เสียงในหัว
เธอ ตอนที่ตอนที่ฉันไปดูเธออะงานมีเธอปะ
แพ้เสียงในหัวเลย
ทำไมอ่ะ
เธอแม่งพูดประโยคเดิมๆวนอยู่อย่างนั้นน่ะคนเขาก็ฉันอยากเต้นมากกว่านั้นน่ะฉันรอเธอนาน
มีเธอคนเดียวที่วีนฉันนะมาน่ะ
ก็พูดประโยคเดิมๆอยู่นั่นน่ะ
ไปวีนเขาอยู่หนาเวทีพี่น้องว่าเขาเบาดูดเบาดู
ไม่แล้วจะพูดประโยคเดิมทำไมไม่พูดประโยคใหม่ๆ
เขาเป็นพนักเราเป็นอาชีพพูดไงเธอเป็นอาชีพแสดงใช่ไหมเราคืออาชีพพูด
แต่มันพูดไปหลายรอบแล้วไง
เมื่อไหร่เราอ่านคอมเมนต์ผ่านนี้ดีกว่าก็เห็น
เออทำไมไม่ทำอย่างนี้แต่แรกวะ
นั่น อุ้ยเหมียวเหมียว
ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะเดี๋ยวฉันเปิดของฉันสิ แล้วทำไมไม่เอาของฉันล่ะ
ไอโฟนสิบเจ็ดเครื่องนี้ทำไมเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นสีเหลือง
เออว่ะ เออทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมสีโทรศัพท์เราไม่เหมือนกันน่ะ นี่ของเธอเป็นโหมดกลางคืนเปล่า
อ๋อเธอตั้งเธอตั้ง two-tone เธอตั้งอันนี้ two-tone ก็ป้องกันสายตาเสียไง
อ๋อเหรอ
มันถึงมันเจ็บโมงเช้ามันจะเปลี่ยนเองเวลาเธอเล่นโทรศัพท์กลางคืนมันจะไม่เจ็บสายตา โอ้ยอย่าบอกว่าไม่รู้นะ
ไม่รู้
โอ้ my god
และสีจริงๆมันคือควรจะเป็นสีปกติ
นี่
อ้าวไม่เห็นเหมือนกันเลยอ้าวแล้วถ้าเอาให้มันสีเหมือนกันนะ ไหนอะ ทำยังไงอะ
นี่ จึ๊บ จึ๊บ
ไหน ไม่ใช่อันนี้ก็ต้องปิดด้วยดิ อันนี้ก็ต้องปิด
นี่
อ่ะเหมือนกันยัง
เหมือนแล้ว เหมือนแล้ว
แบบนี้คือดีกว่า
อืม แบบนี้คือเป๊ะ ฟิน
หมวดสว่างค่ะตอนนี้ปรับเหมือนกันแล้วค่ะ แหน
มันบอสว่างซื่อๆพี่เอ้ยเบิ้งพี่เบิ้งมันเหมือนกัน จะให้มันเหมือนกันเลยแหมพี่น้องจะให้มันเหมือนกันให้ได้ เหตุผลคืออะไรพี่
ก็มันข้องใจว่าทำไมมันไม่เหมือนกันน่ะ อะไรปะ คือรุ่นก็รุ่นเดียวกันทำไมมันสีไม่เหมือนกันวะ
จะเป็นคนอยากเหมือนกันจะเป็นอยากอันนั้นอันนี้ดอก พี่น้อง ไปเมื่อยน้ำ
ทำไมอ่ะ ก็ข้องใจอ่ะรุ่นเดียวกันทำไมภาพไม่เหมือนกัน
นัตตี้อยู่ไหนเขาบอกนะนัตตี้อยู่ในบ้านหรือเปล่านั่งอยู่นี่ ได้นัตตี้
ให้เบสไปเวิร์กพอยต์เป็นเพื่อนเลย
นี่นะครับนัตตี้อยู่นี่นะครับ
ครับให้ดูไลฟ์สดอยู่
เขาเขาอุ๊ย
ก็คือตอนแรกอ่ะ
ไอ
จะไม่ได้ไลฟ์นะพี่นัตตี้เป็นคนเชียร์นะคะทุกคนต้องไปขอบคุณพี่นัตตี้ที่ทำให้เราได้มาไลฟ์นะ
เกือบไรในอีกอันนึง
เออตอนแรกว่าเออ
เห็นไหม
ไลฟ์ในไหนดีวะจะไลฟ์หรอหรือทำอะไรดี
เกือบไรในอะไรนะในนะ
คนต้องไปขอบคุณพี่นัตตี้นะคะที่เชียร์ว่าให้ไลฟ์ใน TikTok เพราะตอนแรกก็เถียงกันอยู่ว่า จะไลฟ์หรอ เพราะหน้าไม่พร้อมไงอีกคนนึงก็หน้าดำอีกคนนึงก็คือ
ใครหน้าดำ
เธอไง เธอพูดเองว่าเธอหน้าดำตอนแรก
หน้าดำยี่หลีมือนี่อ่ะวันนี้ใครใครได้ดูขึ้นจอ ใครมา วันนี้ใครได้ดูไลฟ์สดผมที่ช่องพี่วินบ้าง วันนี้ใครได้ดูไลฟ์สดผมที่ช่องพี่วินวินเลียมบ้าง
ดูค่ะ
หน้าผมดำไหม
ดูเพราะไม่ใช่อะไรอยากรู้ว่าจะมากี่โมง ก็เลยไปดู
อยากดูก็อยากดูเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องว่า ดูเพราะว่าอันนั้นอันนี้อยากดู พูดอย่างนี้คำว่าอยากดู ไม่ดำ
แล้วทำไมแล้วมันต่างกันยังไงคืออยากให้พูดว่าอยากดูแค่นั้นแหละ
เออก็พูด แมนมันก็จะปรับความหมาย
คือเหตุผลว่าแบบก็คือจะเช็คว่าจะมาถึงกี่โมงอันนั้นไม่ได้อยากฟังอยากฟังแค่ว่าอยากดูถูกปะ
โอเค
โอเคต่อไปจะได้พูดแค่นั้นโอเค
เหตุผลมันต้องออกอะไรเราพี่เอ้ย
โอเคโอเค
เอาแอร์ขึ้นอยู่ไหมรู้สึกว่าเธอจะเป็นบัตร ถ้าเที่ยวแอร์คือแน่มันจะว่ารอด ป่วยเพราะ
เพราะผู้ใหญ่บ้านร้อน
เพราะเรามานี่ไม่ได้นะ โดนโดนฟ้าผ่านะ เพื่อนฟินแลนด์
เห็นแล้วครับ
เหมือนแรงขึ้นเดิมปะ
เขาบอกว่า พี่เหรอ
เบสเธอแบบน้ำมูกไหลตลอดเวลานะ
พี่นะนุ่นไลฟ์อยู่
ใครนะ
พี่นะนุ่น
จริงดิ แล้วมันจะไปหาเขาได้ยังไงไม่รู้มันยังไง ไม่ได้ นู่นอะไรตอนนี้หรอ นัตตี้
ใช่มั้ง
สงสารมากเลย
เอาปิดแอร์ทำไม
มาลง
มันก็ร้อนเกินป่ะ
ก็ดูจมูกน้ำมูกเธอจะเออไม่เป็นไรเธอจะน้ำมูกมันไหลโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนางร้อน
ฉันรอนะถ้ามันเป็นอย่างน้ำมูกไหลมันมันจะเป็นบาด
ไม่เอา ไม่เดี๋ยวแขกร้อนไม่ได้เราเป็นต้อง take care แขก
โอเค เขียนประเทศอะไรนี่
แขกฟินแลนด์ไง แขกจากฟินแลนด์ ฟินแลนด์นี่มีภาษาปะ
ไม่มีภาษาแล้วเขาจะคุยกันได้ยังไงอ่ะ ช่วยด้วย
ไม่ได้
ช่วยด้วย teacher help me please
ไม่ได้ภาษาฟินแลนด์หรือภาษาอังกฤษ
help me please
เขา speak ภาษาอะไรกัน
Finnish language
อ๋อ
We speak Finnish language
นี่ไง
มันเป็นภาษายังไงอ่ะคล้ายๆอังกฤษปะ
No different
มันต่างกันยังไง
so different อ่า สมมติว่า
Can you show me please
yes I can show you
Okay
you want to learn
Yes I want to learn
What about you want to do?
ก็ภาษาฟินแลนด์อะไรก็ได้ Up to you.
เอ่อตัวอย่าง เช่น
Can you say something?
I say something.
Yes.
um I say like um hello.
Yes. Okay.
Hello in Finnish, in Finland language
อ่ะ in Finland. Okay.
we say uh, moi.
คำว่าฮัลโหลอะนะ
อืม moi.
จริงเหรอ ไม่ได้มุกใช่ไหม
Yes, really, yeah, yes, we say moi.
มอย
อ่านอ่านคอมเมนต์ดูไม่เชื่อ จริงหรือไม่จริง
มอย
จริงหรือไม่จริงครับ
มอย
Moi. In Fin in Finland we say moi
มอย
and thank you.
อ่ะ thank you.
In Finland say kiitos.
ฮะ
Kiitos.
คี
Kiitos.
คีตด
Kiitos.
จริงปะเนี่ย
ใช่
หมวยกับขี้ตดอะนะ
เอ้า จริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่ ตอบมา จริงหรือไม่ FC ครับ จริงหรือไม่ Kiitos.
ขี้ตด
อืม
How to say love in Finland?
Love.
Yes.
Love we say rakasta.
Ras
Love, love is is rakasta.
Ras
Rakasta.
Raskata.
Raskasta.
Raskata.
อืมแปลว่า รัก หรือว่า love.
Cute.
Cute.
อือฮึ
Cute is uh, we say uh, ihana. Ihana.
Is it mean cute really?
Yes, yeah, we say ihana. It mean cute.
I one more time, please.
Ihana.
E
Ihana. อัน นั้นอันนั้นมันดีวะ
E Hana E
Ihana.
E Hana.
Yes, we say ihana.
E Hana is cute.
Yeah, yep.
ช่างมันเถอะพูดไทยนั่นแหละ
อืม
ไม่เสียงมาสอน
อีฮานะ
เมเซ่ไม่ดีบ่
อันนี้จริงหรือปั่นอะ
เมแซบน้ำกวนเถอะ
พาไปเที่ยวฟินแลนด์หน่อยค่ะ
ใคร Do you want to go Do you want to go to Finland?
More. I want to go.
There have snow and very หนาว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 
ต้องเดือนไหนอะ
มกรากุมภาจะหนาวมากติดลบสามสิบองศา
อ้าวแล้วเวลาเธออยู่ฟินแลนด์เธอพูดภาษาฟินแลนด์
Yes.
ว้า
I can say
ว
everything in Finland.
ว้าว
Wow. เอ้า
จริงปะเนี่ย
เอาเราก็เรียนอยู่ที่นู่นจะไปจะพูดไม่ได้ งง
ไฮโซมา
วะ
กฟินแลนด์ไอ้บ้าทำไมไฮโซจังวะ
เอา กูไปก่อน
ตาแสดงว่าเธอพูดได้ก็คือ
พูดได้
ไม่เธอก็ต้องพูดลาวได้ เพราะว่ามันใกล้ๆอีสานก็แปลว่าลาวไทย
yes ลาวไทยอังกฤษ
อังกฤษฟินแลนด์
ฟินแลนด์
ว้าวมีภาษาอื่นอีกไหม
จริงๆภาษาเวียดนามก็พูดได้แต่ว่าลืมหมดแล้วสมัยเด็กพูดได้เพราะว่าคุณย่าเป็นคนเวียดนาม
หุย
อืม
โคตรเท
กี่ภาษา
่ ภาษาไทย
โอเค English
ภาษาไทย I want to speak Thai
you can speak um เบสทำ vlog ติดตามบิ๊กหนึ่งวันโบ ให้เรานอนพักผ่อนซะพี่น้อง แต่นี่โลกไหนเรากับบอนอนแล้วก็ไปเบิ่งซีรีส์ต่อฮอดตีสาม ซีรีส์รอรออยู่นี่ เรื่องไหนอีก
รู้ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้เขาติดซีรีส์มาก
Taxi driver
ติดซีรีส์มากนะครับ ก็คือแบบ ปิดไฟเบิ่งซีรีส์
บอกรักภาษาฟินแลนด์หน่อยก็เมื่อกี้ไงอะไรนะที่บิ๊กบอก
รักอัสตาแปลว่ารักเฉยไม่ได้บอกว่าบอกรักไปไปไปคำว่ารัก
อะไรถ้าบอกรักอ่ะ
ถ้า in English I love you
อือ ฮึ
I love you
อืม I know
in Finnish
อือฮึ
we say
อือฮึ
Minä rakastan sinua. Minä
มีนา
rakastan sinua.
มีนา
Minä
มีนา
rakastan
Rakastan
sinua
sinua
ใช่ Minä แปลว่าฉัน
Minä ra Minä rakastan sinua
yes Minä แปลว่าฉันใช่ไหม rakastan แปลว่ารัก sinua แปลว่าคุณ Minä rakastan sinua อู้จำได้จำได้
Rakastan sinua Minä rakastan sinua
อะไร
ก็ต้องเป็น rakastan เบสถูกปะ
อืม
เขาบอกว่ารักเบสพูด
ถ้าเอา sinua ถ้าเอา sinua คือไม่มีไม่มีคนคือรักใครบางคน ถ้าบอกว่า Minä rakastan เบสคือฉันรักเบสก็คือจะเป็นเอาชื่อแทน
อืม
อืมเอาชื่อ
อ๋อก็แบบ Minä rakastan บิ๊ก
อืม
ก็คือไม่ต้อง sinua
ใช่ sinua คือ you
อืม อ่ะแล้วถ้าเราไม่แทน sinä ก็คือเป็นบิ๊ก rakas เบส
อืม
เบส rakas บิ๊ก
อืม เร็วมาก